สวัดี e. ผมก็มีโฮมฟาร์มอยู่แล้วเนาะไม่เสริมเคยอ่าถ่ายวิดีโอตัวมะเดือฝรั่งสายพันธุ์ไวอิสาราเอลเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเฮิอมแล้วเนาะกนจีวันแล้วเนาะใกล้สิสุกเต็มที่แล้วบนกุ้นเบนเนี่อนอยออกมาแล้วอันนี้เป็นหนวยดิบเพิ่นเนาะหน่วยดิบเพิ่นกระจายวันใหญ่ปไปหน,น่อยเนาะตัวนี้ถือว่าเป็นหน่วยใหญ่หน่วยแก่แล้วเนาะสําหรับหน่วยนี้เป็นอ่าเริ่มสมองม่วเข่ากับแล้เนาะอันนี้ก็ยังเป็นหน่วยน้อยอย,อยู่เวลาเพิ่นไล่มาจะเป็นแบบนี้เนาะสีมันก็จะต่างกันอันนนนี้้เเเาาาจะะูวว่่่พิใหญแล เริ่มสมบูรณ์แล้วแต่ว่าตัวนี้แสดงว่าเป็นชิสุกมันจะตึงเป็นสองเท่าเนาะของหมากเดือยฝรั่งทีว่าตอดพนดิบเนาะพันดิบเลยนี่เปน็นสุกเบิ่บงดูเทียบใส่กันเลยเทียบใส่กันเลยเนาะใหญ่เทียบยังซีออาจจะเบิ่งเ้าใจเนาะอันนี้ขครปิดเนาะใครปิดเบืร์ใหญ่สุดเลยอันนี้น้อยน้อยน่วยน่วยใหญ่หหหแล้วเนาะมาเทียบใส่อันนี้กับ่าใหญ่ ไข่เป็ดอายเลยตอนนี้ไข่เป็ดอายเบิกเดือฝรั่งแล้วเนาะอันนี้เทียบใส่ไข่เป็ดเบอใหญ่สุดเนาะไข่เป็ดคว้าบดกแหงเนาะเบิกดูมันมีอยู่เก้ายอดเนาะแต่มันก็เป็นว่าพันเป็นอิรีเนาะไม่เสริมก็จะใส่ปุ๋ย1ิบหาิบหาเนาะสาัดต้นซ้ำนี้ก็ใส่เท่าละหนึ่งบวกลาเฟเพราะว่ามันกับปุ๋ยขีโัวเนาะ ใสชิบผ่าชิบผ่าก็ได้แล้วเราพอเพิ่นจะถอนยอดตลอดเพิ่นแทงยอดไปแล้วเพิ่นก็จะเป็นมากเนะาะเบิ่งดูพอบว่าเปลี่ยนดกแหงขอบใจลใหลายๆแทบส่งคลิปเดียวของมีโฮมฟาร์มแล้วพบกันใหม่ในคลิปวีดีโอต่อไป